มาดูกันว่าน้องๆ Hands On ปีนี้เขาเลือกไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอะไรกันบ้าง
วอริกค่ะ
King's College London ค่ะ
University of Bath ครับ
เป็นเคนทั้งสองคนเลยค่ะ
University of Leicester ค่ะ
รู้จักพี่ Hands On จากที่ไหนกันคะ
search หาใน Google แล้วก็เด้งขึ้นมาอันแรกเลย
search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู แล้วทีนี้ก็เห็นรีวิวว่าที่ Hands On คือแบบดีมาก
ญาติๆนะคะใช้บริการของ Hands On หมดเลย
ดูรีวิวจากใน Facebook ด้วยค่ะ
มีพี่แนะนำมานะครับหลายหลายหลายท่านก็บอกว่าดีมากเทียบกับ agent ท่านอื่นๆ
ค่ะก็เป็นเพื่อนที่เคยไปเรียนต่อแล้วเขาก็แนะนำมาค่ะ
รีวิวความประทับใจต่อบริการของพี่ Hands On ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็พี่พี่ Hands On นะคะ ก็คือสามารถแบบว่าถามอะไรแล้วก็ตอบได้เลยทันทีค่ะ
พี่เขาติดต่อไวมาก แล้วก็แบบถามอะไรได้หมดเลยถามคือถามเยอะมาก แต่พี่เขาก็ช่วยตอบหมดเลยค่ะ
ถ้าทำเองเนี่ยมันก็ยากเพราะว่าเพราะเอกสารนู่นนี่แล้วนี่เหมือนพี่เขาจัดการอะไรให้หมดเลย แล้วก็อธิบายรายละเอียด แล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็ตอบค่อนข้างไวครับ
ที่เขาใจดีอะครับช่วยเหลือทุกขั้นตอนเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ